ซีโนแวค แอสตราเซเนกา โมเดอร์นา ไฟเซอร์ หายใจไม่ออก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Riam Thai นะคะ Easy Thai ภาษาไทยง่ายจังวันนี้ เราจะมาพูดเกี่ยวกับ vaccine วันนี้ เรียมไปฉีด vaccine มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เรียมจะมาเล่า ให้ทุกๆคนฟังนะคะ เรียมเดิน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 เข้าไป ในโรงพยาบาล ไปวัดความดันโลหิต มีเครื่องวัดความดันโลหิต เรียมก็สอดแขนเข้าไป แล้วก็กดปุ่ม เครื่องวัดความดันโลหิต หรือเรียกสั้นๆนะคะ เรียกสั้นๆว่าเครื่องวัดความดัน ก็จะ บีบแขน แล้วก็มีตัวเลขขึ้นให้นะคะ เราก็ใช้ปากกา จดตัวเลข วัดความดันเสร็จแล้ว เรียมก็เดินเดินเดินไปชั่งน้ำหนัก มีเครื่องชั่งน้ำหนัก เรียมก็ขึ้นไปยืน บนเครื่องชั่งน้ำหนัก อ๋อ เอ๊ะ เรียมลืม อะไรหรือเปล่าคะ อ๋อ กระเป๋า ชานมไข่มุก เรียมวางชานมไข่มุก วางกระเป๋า ดู น้ำหนัก 51 กิโลกรัม เรียมคิดว่าไม่ใช่ ถอดรองเท้า เรียมถอดรองเท้า <gasps> ดู เครื่องชั่งน้ำหนัก 51 กิโลกรัม เรียมคิดว่าไม่ใช่ นาฬิกา ถอดนาฬิกา เรียมถอดนาฬิกา วางในกระเป๋า 51 กิโลกรัม เรียมคิดว่าไม่ใช่ อ๋อ ต่างหู ถอดต่างหู เรียมถอดต่างหู วางในกระเป๋า 51 กิโลกรัม ไม่ใช่ ถอดถุงเท้า <laughs> เรียมถอดถุงเท้า วางไว้ในรองเท้า โห51 กิโลกรัม โอเค 51 กิโลกรัม อ๋อ แล้วเรียมก็เดิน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  ไปวัดความสูง จะมีที่วัดความสูง ที่มีตัวเลข ที่วัดความสูง เรียมก็วัดความสูง 158 เซนติเมตร มีแบบฟอร์ม เรียมก็ใช้ปากกา กรอกแบบฟอร์ม เขียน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  เขียนชื่อ เขียนนามสกุล แล้วก็เซ็นลายเซ็น เรียบร้อยค่ะ ชื่อ นามสกุล ลายเซ็น โอเค เรียบร้อย จากนั้นเรียมก็รอ รอ ฟังเพลง รอ เล่นโทรศัพท์ รอ แคะเล็บ แคะเล็บ รอ นั่งดูคนอื่นๆ รอ หรือว่าจะรอเฉยๆ ไม่ทำอะไร ไม่เล่นโทรศัพท์ ไม่แคะเล็บ ไม่ฟังเพลง เรียกว่ารอเฉยๆ ไม่ได้ทำอะไร แล้วก็จะมีคนเรียก คิว คิวที่6คุณสุภาพร อ๋อ เรียมชื่อสุภาพร คิวที่6คุณสุภาพร อ๋อ เรียมยกมือ แล้วพูดว่า อยู่นี่ค่ะ คุณสุภาพร อยู่นี่ค่ะ อยู่นี่ แล้วเรียมก็เดิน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  ไปนั่งเก้าอี้ ไปนั่งเก้าอี้ สวัสดีค่ะคุณหมอ คุณหมอ นั่ง อยู่ใกล้ๆกับเรียม นี่คือแขนเสื้อ มีกระดุม กระดุม เรียมก็ปลดกระดุม ปลดกระดุม มีกระดุม2 เม็ด แล้วก็ดึงแขนเสื้อ ดึงแขนเสื้อขึ้น หรือว่า จะดึงคอเสื้อลง ก็ได้ ดึงแขนเสื้อขึ้น ดึงคอเสื้อ ดึงคอเสื้อลง ก็ได้ แล้วคุณหมอก็ใช้สำลี ชุบแอลกอฮอล์มาเช็ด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  ที่แขน จะเรียกเช็ดเช็ดเช็ด ก็ได้ หรือจะเรียกว่าถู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  ก็ได้ แล้วก็ใช้เข็ม ฉีดยา ฉีดยาที่ต้นแขน อันนี้คือแขน แขน ต้นแขน ฉีดยาที่ต้นแขน แล้วก็ใช้สำลี ปิด เทปแต่งแผลปิด เรียมจะให้ทุกๆคนดู เอามือล้วงเข้าไป ดึง โอ้ย โอ้ย อ๋อ มีสำลี สำลี เทปแต่งแผล คุณหมอก็จะแปะสำลี แล้วก็แปะเทปแต่งแผลที่ต้นแขน แล้วก็โอเค เสร็จแล้วค่ะ ให้เรียมนั่งรอ 30 นาที เรียมก็รอ 30 นาที คุณหมอบอกว่า ไม่ให้ยกของหนักๆ โอ้หนัก 3 วันไม่ได้ ไม่ให้ยกของหนัก 3 วัน เรียมคิดว่าเรียมออกจากบ้านไม่ได้ 3 วัน คุณหมอบอกห้ามยกของหนัก โอ้กระเป๋าเรียมหนัก หนัก มากๆ เรียมคิดว่าเรียมไม่ออกจากบ้าน 3 วัน คุณหมอก็บอกกับเรียมว่า ดื่มน้ำเยอะๆ ถ้ามีไข้ อุณหภูมิ 40 องศา 41 องศา 42 องศา ถ้าไม่โอเค ไม่โอเค หายใจไม่ออก หายใจไม่ออก ให้กด กด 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 โทรศัพท์ 1 1669 กดโทรออก กดโทรออก รถพยาบาลก็จะมารับเรียมไปโรงพยาบาล ตอนนี้เรียมฉีด vaccine แล้ว 2 เข็ม นักเรียนฉีด vaccine กี่เข็มแล้วคะ 1 เข็ม 2 เข็ม 3 เข็ม 4 เข็ม 5 เข็ม 6 เข็ม โห หรือว่าไม่ฉีด ไม่ฉีด ไม่ฉีด หรือว่ายังไม่ฉีด เพราะคิด ฉีด คิด ไม่ฉีด คิด ฉีด คิด ไม่ฉีด ยังไม่ฉีด เรียมฉีดแล้ว2เข็ม แล้วฉีด vaccine ยี่ห้ออะไรคะ ซีโนแวค ฉีด vaccine ยี่ห้ออะไรคะ แอสตราเซเนกา ฉีด vaccine ยี่ห้ออะไรคะ ซิโนฟาร์ม ฉีด vaccine ยี่ห้ออะไรคะ โมเดอร์นา ฉีด vaccine ยี่ห้ออะไรคะ ไฟเซอร์ ว้าว วันนี้นักเรียนได้เรียนภาษาไทยเยอะมากๆเกี่ยวกับ vaccine หวังว่าทุกๆคนจะสนุกกับการเรียนภาษาไทยในช่อง Riam Thai นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปหาเพื่อนๆ แล้วเจอกับเรียมใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณ และสวัสดีค่ะ เย้ โอ้ย <laughs> ปวดแขน